สิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีผมรู้สึกว่าผิดหวังนะ ทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับรู้สึกว่าผิดหวังกับแนวทางที่แมนยูจัดการกับลามะดาบิดเคียล่าสุดทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับผิดหวังกับแนวทางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้รับมือกับสถานการณ์อนาคตของลามะดาบิดเดเคอาล่าสุดมีรายงานเปิดเผยว่าในด่านชาวสเปนอย่างเดเคอาเองได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ซึ่งลดค่าเหนื่อยจากสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ของเขาเนี่ยลงเป็นจำนวนมากเลยแต่สุดท้ายทางแมนยูเกิดเปลี่ยนใจนะครับต้องการให้เดเคอารับค่าเหนื่อยน้อยลงกว่าที่เคยตกลงกันไว้ด้วยครับ แล้วริโอเฟอร์ดินานด์ทนไม่ไหวครับผิดหวังกับสิ่งที่พวกเขาทำกับเดเคอานะมาฟังสิ่งที่ริโอได้พูดหน่อยเขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ตลกนะไม่ว่าคุณจะคิดว่า เดเคอา ดีพอสำหรับแมนยูอีกต่อไปหรือเปล่าเรื่องนี้เราสามารถคุยกันได้ แต่เขาเป็นคนที่รับใช้สโมสรแห่งนี้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลย12 ปีที่เขาอยู่กับแมนยูคล้ายๆกับช่วงเวลาที่ผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้เขาเคยเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 4-5 สมัยซึ่งเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆมีหลายครั้งที่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของแมนยูและอาจจะมีบางปีที่เขามีโมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะมีฟอร์มหลุดไปบ้างอาจจะขาดความมั่นใจแต่โดยรวมแล้วเขารับใช้สโมสรได้อย่างน่าทึ่งเขาคือมืออาชีพชั้นยอดเลย เขาไม่เคยสร้างปัญหาให้กับแมนยูเขาไม่เคยสร้างให้แมนยูเสื่อมเสียเขาเป็นสุดยอดมืออาชีพและเป็นคนที่มีบุคลิกสุดวิเศษเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เหมาะกับทีมแมนยูมากๆมีหลายคนอยากให้ เดเคอา ย้ายทีมพวกนั้นอยากให้ เดเคอา ย้ายออกไปและหาผู้รักษาประตูคนใหม่พร้อมวิวัฒนาการตำแหน่งนี้ทั้งหมดพวกนี้มันเข้าใจได้และยุติธรรมมากทุกคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง สุดท้ายแล้วทางเอริกเทนฮากเขาก็มีประเภทของผู้รักษาประตูที่เขาต้องการอยู่แล้วและหากว่า เดเคอา ไม่ใช่ผู้รักษาประตูแบบนั้นเนี่ย เดเคอา ก็ต้องยกมือยอมรับและพูดว่าฉันมีช่วงเวลาสุดพิเศษที่นี่ฉันรักที่นี่แต่หากผู้จัดการทีมไม่ต้องการตัวฉันฉันก็ต้องย้ายทีมหรืออาจจะกลายเป็นเบอร์2ส่วนตัวผมแค่รู้สึกเสียใจกับแนวทางที่แมนยูรับมือกับเรื่องนี้สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารผมคิดว่าแมนยูจำเป็นต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้พวกเขาเคยสร้างความผิดพลาดมาก่อนกับนักเตะคนสำคัญที่ย้ายออกจากสโมสรในอดีตจะบอกว่านักเตะคนสำคัญย้ายออกจากทีมด้วยความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีไม่มีใครที่มีสิทธิ์จะย้ายออกจากสโมสรด้วยเงื่อนไขของตัวเองแต่คุณต้องการให้นักเตะของคุณโดยเฉพาะกับคนที่ค้าแข้งมาอย่างยาวนานและรับใช้สโมสรได้อย่างดีคุณต้องการให้พวกเขาย้ายออกไปด้วยความรู้สึกที่ดีพวกเขาจะรู้สึกผิดหวังที่ต้องย้ายออกจากสโมสรเพราะไม่มีใครอยากย้ายออกจากทีมที่ตัวเองตกหลุมรักไปแล้วแต่ผมเองกลับเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆที่นักเตะต้องย้ายด้วยความรู้สึกที่ไม่โอเคผมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมกับเดเคอาเลยทั้งหมดพวกนี้น่ะเป็นเรื่องของการสื่อสารถ้าเราเห็นค่าของพวกเขาสักนิดเข้าใจพวกเขาสักหน่อยอาจจะคิดในใจว่าเราควรจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้คุณติดหนี้นักเตะที่อยู่ค้าแข้งมาอย่างยาวนานในการทำให้แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยจะย้ายออกจากสโมสรโดยอย่างน้อยก็รู้สึกพอใจสักครึ่งหนึ่งนะ ดาบิดเดเคอาคงนั่งคิดว่าฉันไม่เคยฝันว่าจะต้องย้ายออกจากทีมแบบนี้เลย ผมมองดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็ได้แต่คิดว่าเดเคอาจะอยู่กับแมนยูต่อไปได้ยังไง ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของความรัก บางทีตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจน่าผิดหวังนะ และผมหวังว่ามันจะได้รับการแก้ไขเพื่อตัวของเดเคอารวมไปถึงเพื่อตัวของสโมสรแมนยูเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับได้พูดถึงสถานการณ์ของลามะดาบิดเดเคอาณเวลานี้กับแมนยูไม่รู้ว่าจะลงเอยแบบไหนนะครับผิดหวังกับแนวทางที่แมนยูทำกับลามะดาบิดเดเคอาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดไว้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม